มาพร้อมนะพร้อมนะ
เออ อืม
โอเคเฮ้ยแป๊บหนึ่งใครโทรมาฮัลโหลเออทำไมยืมตังค์ยืมเท่าไหร่สองหมื่นเนาะ
โอ้ย
เอาไปทำอะไรอ่ะเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้
ใคร
เพื่อนเพื่อนยืมตังค์
ไอ้หัวฟองเต็มแต่การดูจิมตังอะโม
สองหมื่นเองนิดเดียวมามา
นะ ส่งมึงนี่แล้วลูกโบตังว่าโบที่ไก่ไก่สิงไก่อะ
โอ้ย โทรมาอีกแล้วฮัลโหลอ้าวก็เมื่อกี้บอกสองหมื่นนี่สองแสนเอาไปทำอะไรสองแสนยืมเยอะ
บอกไม่มี
เพื่อนสนิทเพื่อน
สาลิ
เพื่อนพักนึงคุยโทรศัพท์สองคืนตอนไหนปีหน้า
บอกว่าทรงเสงไม่มีโอ้น้องน้องจะเข้ามหาวิทยาลัย
น้องเราเข้าไปแล้ว
เข้าไปคงนี่อะคงเล็กอะ
คุยกับอาม่าปะล่ะจะยืมสองแสนนะบอกมันไม่ให้ยืม
ฮัลโหลอ้าวเจ้าโบเสีย
<laughs> ไม่มีแกล้งแกล้งอาม่าเฉยๆเขายืมแค่แสนเดียว
เอออ่ะเข็มมา สิ่งเดียวก็โม่